ก่อนอื่นเลยนะครับจะขอเริ่มต้นที่ภาพรวมตลาดสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหตลาดคริปโตโดยเฉพาะ altcoin ลงมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ Bitcoin นี่คือ pump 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 เนาะ all time high นะครับแต่ altcoin เป็นไปตามที่เห็นนะครับอันนี้คือ เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็รอกันอยู่แล้วนะว่า altcoin season จะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ดูเหมือนว่ายังไม่มาในตอนนี้นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าหลังจากนี้จะมาหรือเปล่าซึ่ง altcoin season มักจะมาหลังจากที่ Bitcoin all time high นะครับวันนี้ผมมา ให้ดูข้อมูลนะครับในเรื่องของ altcoin season ว่าตอนนี้ผมว่าเราใกล้แล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปดู altcoin นะครับขอพาไปดู Nvidia สักหน่อยละกันนะฮะก็ถือว่าผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดการณ์เพื่อนๆนะรายได้เนี่ยรายไตรมาสนะฮะสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพื่อนๆที่ 35.1 พันล้านดอลลาร์นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 94% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเพื่อนๆบ้ามากเลยนะครับใน Nvidia อย่างโหดในตอนนี้นะครับนะรวมถึงในเรื่องของกำไรนะฮะของ Nvidia ก็พุ่งสูงถึง 20,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นเป็น 100%ในช่วงเดียวกันในปีที่แล้วนะครับถือว่าโหดจริงๆนะฮะซึ่งก็เลยได้ว่าผลประกอบการออกมาแบบนี้คือมากกว่าที่คาดการณ์อยู่แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ากลุ่มคริปโต AI จะว่ายังไงนะครับแต่ถ้าเราดูคลิปวิดีโอที่เราได้คุยกันไปเมื่อวานนี้นะครับเรียกได้ว่า หลายๆ ครั้งแล้วกันนะครับมันมักจะพัมก่อน Nvidia Earning นะครับนะถ้าเราดูอย่างเช่นตัว AIOZ นะฮะก็พัมขึ้นมาก่อนวันประกาศผลช่วง 7 วันเนี่ยขึ้นมา 300% หลังจากนั้นก็ค่อย dump แล้วก็ไปต่อนะครับนะตอนอีกช่วงหนึ่งเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 21 นะฮะพัมมา 83% แล้วก็โดน dump แล้วไปต่อนะครับนะอ่ะ รอบนี้เนี่ยยังไงนะครับนะมันพัมไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับนะพัมไปจาก 0.37 ขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะไปยังไงนะครับนะแต่ถ้ามันเป็นขาขึ้นเนี่ยเพื่อนๆมันก็โอเคอาจจะมีการ dump ซึ่งเมื่อวานเนี่ย dump มาแล้วนะครับนะผมไม่รู้ว่ามันจะไปกันต่อเลยหรือเปล่าแต่ถ้าตลาดเอาคอยกลับมาผมว่าก็มีโอกาสจะไปกันต่อเช่นเดียวกันสำหรับกลุ่ม AI ต่างๆนะก็มีอยู่หลายตัวเพื่อนๆเราลองเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับกลุ่ม AI เนี่ยก็จะมี TAO NEAR FED AIOZ Render นะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้เนาะหรือว่าจะเข้าไปดูที่ CoinMarketCap ก็ได้นะครับจะมีหมวดหมู่ที่เขาจัดเอาไว้ให้อยู่แล้วนั่นแหละนะครับก็ลองเข้าไปดูกันละกันสำหรับในช่วง 30 วันที่ผ่านมาเหรียญที่พัมขึ้นไปแรงที่สุดสำหรับกลุ่ม AI นะก็คือ Render แล้วก็ Near แล้วก็ ICP นะครับนะก็ถือว่า ICP เป็นอะไรที่เกิดมายังไม่ค่อย moon ไม่รู้จะ moon หรือเปล่านะเพื่อนๆต้องรอดูแล้วก็ Near นะครับตอนนี้ย่อมาแล้วนะสำหรับกราฟที่ผมดูไปเมื่อคืนในไลฟ์ใครที่ไม่ดูไลฟ์ก็เข้าไปดูกันได้ ต่อมานะครับเรามาดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับนะตอนนี้จ่อๆจะ 95,000 break all time high ไปแล้วนะในตอนนี้สุดยอดเลยเพื่อนๆ Bitcoin เย่นะฮะ Come on bro นะฮะนะไปแสนเลยไหมนะครับในวันนี้นะครับนะก็อีกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะถึงแสนนะเพื่อนๆนะซึ่งไม่ถึง 10%นะถ้า Bitcoin ไปแสนหนึ่งได้วันนี้เลยคงจะไม่แปลกใจอะไรนะครับเพราะว่า Bitcoin สามารถขึ้นวันหนึ่งได้เป็น 10%อยู่แล้วนะครับนะก็ต้องรอดูนะว่าจะไปกันได้ยังไง หรือว่าจะไปกันได้ไกลขนาดไหนนะครับทีนี้ก่อนที่จะไปดูนะครับนะขอพาไปดูในเรื่องของ altcoin กันก่อนนะครับถ้าเราดูในเรื่องของราคา Bitcoin กับ Bitcoin Dominance นะครับเพื่อนๆ อันนี้น่าสนใจมากๆนะฮะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin Dominance มัน drop ลงมาแบบเนี้ยแสดงว่า Altcoin Season จะบังเกิด ทีนี้เดี๋ยวผมขอเติมชาร์ต Total T เข้ามานิดหนึ่งแล้วกันจะได้พอเห็นภาพนะว่าเวลาที่เกิด Bitcoin Dominance drop ลงมาเนี่ย altcoin ก็พัมนั่นแหละนะครับ ซึ่งตัวนี้หลายคนรออยู่แล้วว่า altcoin เมื่อไหร่จะมา altcoin เมื่อไหร่จะมานะครับ ซึ่งผมว่าก็ใกล้แล้วนะในตอนนี้นะครับ ถ้าเราดู Bitcoin Dominance เนี่ยรอบที่แล้วตอนปี 2020 นะหลังจากที่ Bitcoin All Time High ได้นะ Bitcoin Dominance เริ่มตกลงมา มีแท่งกับตัวลงมาจริงๆเนี่ยหลังจากที่ Bitcoin All Time High นะประมาณขอวัดนิดนึง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด31 วันพอดีเพื่อนๆ31 วันพอดีหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าตอนที่ Bitcoin ขึ้นไปแรงๆเนี่ยพรวดไปมันขึ้นไปเดือนหนึ่งเลยนะเต็มๆนะฮะ ม้วนเดียวเดือนหนึ่งเพื่อนๆอันนี้คือรอบที่แล้วตอนปี 2020 นะเปี้ยง เนี่ยชุดเนี้ยของตอนปี 2020 ขึ้นไป 23 22 23 วัน แล้วก็ drop ลงมา แล้วตอนย่อลงมานั่นแหละนะฮะตอนย่อลงมาจาก 40,000 ลงมา30,000เนี่ยลงมา 26%นะ ตอนนั้นแหละเกิดเอาคอยเลยเพื่อนๆพอย่อปุ๊บแล้วพอขึ้นอีกรอบหนึ่งอ่ะบิตคอยขึ้นนะแต่เอาคอยจะขึ้นแรงกว่าแล้วนะครับนะหลังจากที่มีการย่อครั้งแรกหลังจากที่ all time high เพื่อนๆซึ่งเราต้องรอดูว่าบิตคอยตอนนี้ all time high ไปแล้วนะครับนะแต่ยังไม่ย่อ ซึ่งรอบที่แล้วย่อประมาณ 30 วันถูกต้องไหมตอนนี้มันเท่าไหร่ละ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว 15 วันเท่านั้นนะฮะเราเหลือเวลาอีก อย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะเพื่อนๆ1อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ แต่ผมว่า1อาทิตย์น่าจะเริ่มใกล้แล้วนะครับนะเริ่มใกล้จะมีการย่อแล้วเพื่อนๆแล้วก็ถ้ามันย่อเนี่ย altcoin season อาจจะกำลังเกิดหรือว่า Bitcoin Dominance ก็มีโอกาสที่จะร่วงเหมือนอย่างรอบก่อนหน้านี้หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน แต่จะบอกว่าถ้า Bitcoin Dominance จะร่วงลงแรงเนี่ยหรือว่าลงไปแบบชันๆแบบเนี้ยคือต้องรอให้ Bitcoin ขึ้นไปเยอะมากๆครับเพื่อนๆคือรอบที่แล้วเนี่ย Bitcoin ขึ้นจาก 20,000 ไป 60,000 นะ ก่อนที่จะเกิด Bitcoin Dominance ร่วงมาแรงๆแต่คือเราไม่ต้องรอให้มันเกิดแบบนี้ก็ได้ คือแค่ตรงนี้มันก็แรงมากแล้วฮะแต่ตรงนี้จะแรงหนักไปอีกนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับนะว่าจะเป็นยังไง แต่ altcoin season พูดตามตรงยังไม่เริ่ม แล้วก็ altcoin season ที่แบบ peak pump แบบกระจุยกระจายยังไม่มาเลยนะครับนะซึ่งมันจะมาตอนที่ใกล้จะจบรอบอันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับรอบที่แล้วนะทีนี้เดี๋ยวไปดูที่กราฟบิตคอยน์กันบ้างนะครับในขณะนี้ก็ถือว่ายังไม่มีอะไรนะครับนะใน time frame week นะ time frame ใหญ่ยังหล่อๆอยู่นะครับ MACD ก็ cross ตัดขึ้นมา สง่างามอยู่นะครับนะในตอนนี้นะครับนะก็ RSI ก็เบรกขึ้นมาหล่อๆไม่มีอะไรนะครับนะก็ปล่อยไหลไปได้เรื่อยๆนะสำหรับ time frame week นะครับแต่ถ้าเราดู day เนี่ยก็เริ่มที่จะมี divergence แหละเป็นเรื่องปกตินะครับนะสำหรับตลาดกระทิงมันเป็นเรื่องปกตินะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเกิด divergence แล้วมันจะต้องจบเห่นะครับมันอาจจะมีการย่อ ก็ใกล้ละผมคิดว่านะมันอาจจะเริ่มมีการย่อนะครับนะซึ่งถ้าเราดูตัวนี้ก็เกิดตัว Bearish Divergence มาแล้วนะครับนะซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะย่อเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราดูรอบที่แล้วเนี่ย มันก็เกิดแบบนี้เรื่อยๆนะเพื่อนมันก็ขึ้นได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับนะถ้าเราดูเกิด bearish divergence เพียบอยู่แล้วนะครับนะในรอบที่แล้วเนี่ย3-4รอบเพื่อนๆถ้าเราดู 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบฮะ1รอบ 2 รอบ 3 รอบ แล้วก็ย่อหนักเพื่อนๆเดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะย่อหนักแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะย่อแบบนี้นะ แต่แบบนี้ก็หนักเกินนะครับนะผมว่าถ้าย่อก็น่าจะย่อประมาณนี้ คือย่อจนหลุด band day อะ ย่อจนหลุด band day ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วแหละนะครับนะสำหรับถ้าเรามองว่า bull market กำลังมานะครับแต่ถ้าย่อแบบเนี้ยโอ้โหหนักเลยนะเพื่อนๆย่อแบบนี้นี่แทบจะ enter bear market นะฮะแต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะย่อลงมาจน MACD ต่ำศูนย์ไปเลยก็ได้นะครับแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะขนาดนั้นคิดว่าน่าจะเต็มที่น่าจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับซึ่งวันที่เยอะที่ย่อแบบเนี้ยก็ โอ้โหนะครับนะก็หนักหนาสาหัสแล้วเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราดูย่อแค่นี้นี่คือ 30% นะครับนะซึ่ง 30% altcoin นี่คือยับยับเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะย่อขนาดนั้นเมื่อไหร่นะครับถ้ามันเป็นแบบนี้เนาะก็ถ้าหากใครตกรถผมว่าก็ ไม่รู้เสียมันอาจจะไปแสนนึงก่อนหรือเปล่าเราค่อยลงมา80,000อีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับนะซึ่งถ้าเราดูเนี่ยก็ถือว่า Bitcoin เพิ่ง break all time high ได้วันนี้เลยนะเพื่อนๆในขณะที่ผม record อยู่นะครับ 94,800 นะครับซึ่งที่เราดูเนี่ยก็ถือว่า Bitcoin นะครับนะ break ในเรื่องของตัว ascending triangle มาแล้วนะครับนะแป๊บนึงผมขอตีเส้นนิดนึงนะฮะได้โดน break ตัว ascending triangle มาแล้ว ซึ่งถามว่าแล้ว มันจะเป้าเท่าไหร่พี่เข้มสำหรับตัวสามเหลี่ยมอันนี้นะครับนะซึ่งถ้าเราดูเป้าเอาแบบเป้าไม่กาวแล้วกันนะครับนะก็ความสูงตรงนี้ วัดขึ้นไปนะครับนะวัดขึ้นไป เราสักตึ๊ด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 หนึ่ง98,900 99,000อ่ะแสนนึงอ่ะผมว่านะ99,000มันอาจจะไม่รู้สิต้องรอดูว่าตลาดมันจะถึง 99,000แล้วก็ร่วงลงมาเลย หรือแสนหนึ่งแล้วก็ลงนะครับนะหรือไปต่อคงไม่มีใครตอบได้นะครับ แต่ก็ตอนนี้ยัง bullish อยู่มากๆ รออยู่มากๆนะครับ ก็ยินดีด้วยแล้วกันสำหรับแฟนๆ Bitcoin นะครับ ทีนี้จะเราไปดูที่ Ethereum กันบ้างนะครับนะก็ถือว่า time frame week Ether ก็ยังดูดีอยู่นะครับนะไม่มีปัญหาอะไร cross ตัดขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งจะเราดูเวลาที่ MACD Ether ตัดขึ้นมาเนี่ย pump นะฮะ Bitcoin pump Ether กำลังจะพัมหรือเปล่า แต่แค่มาช้ากว่า Bitcoin เท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มา แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ ตอนนี้คนเปิด short Ethereum นะฮะ โดนไปแล้วเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับนะก็ Ethereum pump ขึ้นมานะครับ ลูดลงมาแท่งใหญ่เลยในขณะนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น time frame week เลยนะครับก็ถือว่า time frame week ยังดูดีอยู่ แต่แค่ time frame day หลายๆคนอาจจะหัวร้อนนะครับนะว่า Ether ไม่เห็นไปสักทีนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็ ขึ้นมาเยอะนะสำหรับแท่งนี้นะครับ ตอนนี้แค่พักตัวเฉยๆนะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะกลับขึ้นไปเลยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ 4 ชั่วโมงก็ oversold มาแล้วนะครับนะ oversold มานานแล้วนะครับนะหลายวันแล้วเนี่ยขอวัดนิดนึงนะฮะ oversold มาแล้ว 5 วันแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าเตรียมที่จะไปได้แล้วหรือยังนะครับนะอันนี้ก็เราลุ้นกันแล้วกันนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ time frame day ของ Ethereum ก็เซ็งๆนิดนึงนะมีการ cross ตัดลงมานะครับแต่ถ้าเราดู 4 ชั่วโมงก็กำลังจะขึ้นไปยังยก low อยู่เอาประมาณนั้นแล้วกันยังยก low อยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะกลับขึ้นไป ได้เลยหรือเปล่า วันนี้ก็เริ่มเขียวๆขึ้นมานะเพื่อนๆนะก็ขอให้เขียวก็ได้สักทีนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหตลาดคริปโตนี่คือแดงหนักเลยนะครับโดยเฉพาะเหรียญต่างๆถ้าสู้กับบิตคอยน์นี่คือสู้ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆถ้าเราดูนะครับ เนี่ยแดงหมดเลยนะคือซื้อบิตคอยน์รวยกว่าประมาณนั้นนะครับนะเหรียญอื่นยับจริงๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้าเราดูชาร์ต ETH สู้กับ Bitcoin นะครับใน time frame month เลยนะใหญ่ๆเลยนะครับตั้งแต่ตอนปี 2016 นะฮะ ตอนนี้เกิด Hidden Bull Di หล่อๆใน time frame ระดับ month เพื่อนๆถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าน่าจะเป็นการขึ้นสำหรับ altcoin season ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับโอ้โหอย่างกาวฮะก็ถือว่าต้องรอดูแล้วกันว่าจะถึงหรือเปล่านะครับหรือว่าจะไปได้จริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ถือว่า RSI ทำ low ใหม่ไปแล้วนะครับนะแล้วก็ราคาเนี่ยยก low นะแล้วก็ราคาจริงๆถ้าเราดูเนี่ยก็ถือว่า break inverted and shoulder ขึ้นมาเปี้ยง แล้วก็ pull back ย่อลงมาโซนตรงนี้แนวรับรับอยู่นะครับกำลังรับอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะลงมาต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดู แต่ก็ถ้าขึ้นไปแบบนี้สวยๆเลยนะครับนะก็หมายความว่า altcoin season จะบังเกิดนั่นแหละนะสำหรับชาร์ต ETH คู่ Bitcoin นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะกลับขึ้นมาได้หรือไม่หลังจากนี้นะฮะและหากใครนะครับที่ต้องการ support ตรงนี้สามารถกดปุ่มจอยในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับสามารถได้ดูกราฟต่างๆเพียงวันละ15 บาทเท่านั้น ตรงนี้สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่แท็บ Community ตรงนี้นะครับนะแล้วก็สามารถดูข้อมูลต่างๆที่ได้โพสต์กันไปนั่นแหละก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับนะก็จะได้อัปเดตกันไปใน bull market รอบๆนี้นะครับนะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันจนจบยังไงเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ